สวัสดีครับ WongGuru นะครับ วันนี้หน้างานที่เราจะมาแนะนำลูกค้าเป็นงานกระเบื้องยางคลิกล็อกนะครับ หน้างานนี้เนี่ยเราปูบนพื้นไม้พื้นเฌอร่านะครับ ซึ่ง มันเป็นรอยต่อระหว่างไม้พื้นกับตัว กระเบื้องเซรามิก แล้วก็ใบมีบางส่วนที่มันนูนด้วยนะครับ ซึ่ง กระเบื้องยางที่เราจะใช้นะครับ เป็นรุ่นคลิกล็อก ของ Unix นะครับ by เอส ซี จี เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันจะปูยากนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะของการที่จะให้ตัว เราสามารถปู กับพื้นที่มันไม่เรียบ หรือว่าพื้นที่มันมีความเป็นนูนนะครับได้นะครับ โดยเฉพาะในส่วนที่มีรอยต่อระหว่างวัสดุปูพื้น หรือวัสดุรองพื้นหลายประเภทนะครับ ทั้งเฌอร่าต่อกับ กระเบื้องแกรนิตนะครับ หรือว่าจะเป็นลักษณะการที่พื้นเดิมมันมีลักษณะนูนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หน้างานนี้ก็เลยเป็นหน้างานที่เราอยากจะชม เชิญชวนให้ลูกค้าได้ได้ดูกันนะครับ ก็ WongGuru เองก็มีความเชี่ยวชาญเรื่อง งานกระเบื้องยางนะครับ งานพื้นไม้ลามิเนตนะครับ สนใจนะครับ ขอคำแนะนำจากเราได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับที่ให้ไว้นะครับ สวัสดีครับ